จากบางใหญ่ครับ จังหวัดนนทบุรีครับ ไม่ยุ่งยากครับ ขึ้นทางด่วนมาครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับ นานแล้วครับ เป็นปีแล้วครับ <laughs> ครับใหม่นะฮะรถใหม่ครับรถใหม่รถสวยครับที่นี่
รถใหม่ ถูกใจค่ะ บริการดีรถสวยค่ะ
บริการ ครับครบวงจรครับ มีครบวงจรเลยครับ
ใช่
ได้เห็นคุณภาพเห็นคุณภาพของรถนะฮะรถใหม่แล้วสภาพดีรถสวย แล้วก็มีครบวงจรเลยครับ ทุกอย่างฮะรถ ปรับสภาพให้ขัดสีอะไรเงี้ยฮะ ล้างเช็ดล้างเครื่องยนต์อะไรให้เรียบร้อยปู พรมปูพื้นอะไรเงี้ยฮะก็จัดเตรียมให้เรียบร้อยครับ
ต้องบอกว่าบริการดี เพราะว่าไปที่ศูนย์ไหนก็ไม่ได้ว่าบริการเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างนี้นะคะใช่ค่ะ
ครับใช่ใช่ คือพนักงานประทับใจพนักงานต้อนรับดีครับคุยพูดจาดีคุยดี
ต้อนรับดี ค่ะ
แล้วก็หาทางออกให้หา เคสหาการจัดไฟแนนซ์ให้แนะนำให้ดีครับคำแนะนำให้ที่สมบูรณ์ครับผม
ใช่แนะนำให้หลายเรื่อง ใช่ค่ะ
จนได้รถครับผม <laughs> ไม่ยุ่งยากเลย ใช่ครับวันเดียวเองใช่ครับวันเดียวเอง
ใช่วันเดียวเองค่ะจัดวันเดียว วันเดียวอนุมัติ <chuckles>
ใช่วันเดียวอนุมัติเลยรวดเร็วมากครับทันใจครับ ครับไม่ต้องกลัวเลยครับที่นี่โอ้โหผมดูแล้วทุกอย่างครับตัวถังคัสซี เครื่องยนต์ลองสตาร์ทเหยียบคันเร่งเหยียบเต็มที่เลยครับเหยียบเต็มที่เครื่องยนต์ไม่สะดุดเลยครับเหยียบลองเหยียบหลายครั้งมากไม่มีสะดุดเลยครับแล้วรถสภาพดีหมดครับ ครับเชิญชวนเลยนะครับมาเชิญมาดูที่เต็นท์ TR Car นะครับเสรีไทย 73 นะครับมาง่ายครับขึ้นทางด่วนมาลงง่ายครับนิดเดียวก็ถึงแล้วครับ ครับเชิญมาดูครับรถมีเยอะแยะครับคุณภาพดีทั้งนั้นเลยครับสวยด้วยครับและพนักงานบริการดีมากพูดจาดีต้อนรับดีครับแล้วก็เฮียก็ใจดีครับใจดีอัธยาศัยดีครับ
ค่ะ
ครับ
การันตีให้ได้ค่ะเพราะว่า
นะเยอะ
มีมากกว่า 250 นะคะแล้วก็สภาพสวยทุกคันเลย
นะเยอะเลยนี่ ใช่ด้านหลังอีก
นะคะถ้าใครสนใจก็มาที่ TR Car ได้นะคะแนะนำ
ที่อาคารใช่ที่อาคาร
confirm บริการดีรถสวยค่ะ
ครับ